เราต้องเป็นฝ่ายคุมเกมเปิดมาลูกต่ำๆไว้ โอ้โหย อือหือบัจจะเฮยบัจจะเฮยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ย ไปเลยโอ้โห max bet หน่อย max bet ไปเลยก็มาดิก็มาดิน้องอะไรอะ น้องซีไล น้องเคไล มาครับเช็คดวงหน่อยต่ำไว้ลูกโอเคขอ2พอครับ2แต้มพอโอเค very good ครับนับ1 Dragon Tiger หรือว่าเสือมังกรนะครับ Dragon Tiger หรือว่าเสือมังกรนะทุกคนนะ ใบเดียวอันเดียว เปิดวัดกันนี่แหละ นะครับต่างจากบาร์ก็คือมีแค่ใบเดียว นะครับแล้วก็ ไม่มีเสียตรงแต่ว่าถ้าออกเสมอเสียครึ่งแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยเสมอเสียครึ่งครับเช็คดวงดวงมาก็ไปต่อขอยาวๆดวงพี่มาพี่ก็ต้องขอไปต่อ มาจ้ะมันอ่านว่าอะไรวะทุกคน น้องเคไลเซไลอะไรสักอย่างเนี่ย SELINE ขอมากกว่า7มากกว่า6อู้แจ่มแมวแจวเรือ ถ้า max bet อีกก็2ตาเลิกได้เลยนะ เมื่อกี้อะถ้า max bet นี่ก็2ตาเลิกได้เลยนะทุกคน ไปต่อครับที่เดิมครับไปทีละแสนพอ ไปทีละแสนหวังว่าแขนจะได้จับนะน้อง เคไลน้อง เซลไลอ่ะ อ่านว่าอะไรวะทุกคน เซลไลน้องเซลไล จำมาโอเคขอมากกว่า2ครับ โอ้โหยังจะเป็น1บอกแล้วมันทำแม่งทำแม่ง <laughs> บอกแล้วยังทำแม่งทำแม่งกระโถเอ้ยเอาไงดีเอาไงดี มาอย่างนี้เสมอหรือเปล่าแยบเสมอเล่นๆทุกคน แยบเสมอเล่นๆสัก50,000นะ ถ้าเข้าได้11ต่อนะครับ ทายเกมอ่ะแต่ถ้าเป็นแบงค์ถ้าเป็นบาร์นะครับทายเกมได้แค่8ต่อ นะครับ ตรงนี้ทายเกมได้11ต่อ มันก็จะสูงหน่อยเพราะว่าถ้าใส่ฝั่ง Dragon หรือ Tiger นะครับถ้าออกเสมอมันเสียครึ่งเลย เพราะฉะนั้นแล้วตรงทายเกมก็เลยให้อัตราการจ่ายที่สูงกว่า โอ้โห2อีกแล้ว2มา โอ้ย4โถเอ้ย โถเอ้ย เอาไงดี 450,000 เลยไหมล่ะ 450,000 เลยไหมล่ะไม้หนักไม้ใหญ่ใส่เต็มแม็ก ขอ 200,000 ก่อนแล้วกันครับขอ 200,000 ก่อนใจมันวิววิวยังไงไม่รู้ นะ ไปไป อย่าไปยองนะครับความมั่นใจต้องมี อย่าไปเขวอย่าไปหวั่นไหว มั่นใจแล้วใส่เสียไม่เป็นไรปั้นเอาคืน ตามคืนได้ ควายหาย กี่ตัวผมก็ตามคืนได้หมดเลยครับ ดวงผมยังมีอยู่หรือเปล่าโอ้โหลูยี่ใส่สัก 450,000 ทุกคน โอ้โห โอ้โห ก็มาดีก็มาดีปูนปูน น้ำเงินไปครับ น้ำเงินไปไม้นี้น้ำเงินไป 150,000 เลย ขอ 150,000 เลยตัวเลขกลมๆครับถ้าเข้าได้8ถ้าเข้าได้8มา น้องเซลาย เซลายเซลายเซลาย อันนี้เป็น AE เอเชียนะทุกคนนะ ห้อง AE เอเชียนะเห็นหน้าหมวยๆแบบนี้นะ ขอมากกว่า7ลูก อู้ What the duck อีกแล้วครับท่าน What the duck 500,000 ไหม ใจเย็นขอ2ก่อน เมื่อกี้7ปับปับปับ ขอ 200,000 ก่อนทุกคนค่อยๆไปไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบนะครับ ต้องมั่นใจนะทุกคนอย่าแสดงความไขว้เขว หรือว่าความไม่มั่นใจออกมาให้อีหมวยมันเห็นไม่งั้นมันจะตะคุบเรา มันจะขยำมันจะเคี้ยวเรา เราต้องเป็นฝ่ายคุมเกมเปิดมาลูกต่ำๆไว้ โอ้โห อือหือบัจจะเฮยบัจจะเฮย โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ย ไปครับ มาครับ 500,000 ไปมันเลย เอา3ก่อนแล้วกัน ถ้าเข้าดอกนี้เราใส่4นะเอาจบเลย เอาถึงจบเลย ถ้าเข้าไม้นี้ เปิดไว้ต่ำๆเซไลอย่า โอ้โหสูงเลย ยังไม่ต่ออีกเหรอ ยังไม่ต่ออีกเหรอ มาดิมาดิปูน 500,000นะ ใส่ตรงนี้แหละ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย เข้าดอกนี้ขอจบเลย เข้าตรงนี้ขอจบเลย ถ้าแตกนะครับผมจะไม่มาเหยียบมันอีก เราเน้นบาร์อย่างเดียว ถ้าแตกมานี้ขออยู่บาร์อย่างเดียว มา โอ้โหสูงตลอด โอ้โหยังจะ7โคนดูมันเถอะ ดูมันทำ ขย่งแปดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ไปครับหมดแม็กฮะ ไม่เข้าเราเลิก ไม่เข้าเราเลิก มาแจมแจมอีนูเอ้ย ไม่นะ ไม่นะโอ้โห ฟ้าสั่งสวรรค์ส่งจริงๆครับ What the duck เลยครับ What the duck เลยครับโธ่เอ้ยต่ำกว่ามันแต้มเดียวกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้โหดูฮะดูฮะดูฮะพอเราหมดนะพอเราหมดแล้วมันจะแบบออกท่าทางนะทุกคน ไม่เงยไม่เป็นไร โอ้ย ถึงช้ำชอก เดี๋ยวพี่กลับมาล้างแค้น กลับมาเอาคืนฝากไว้ก่อนเซไลน์คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้า